คุยเหมือนกันแต่ผมไม่โป่ง
โอ้ยเราไปไม่ได้มาทำ
อ่า
แม่อันวันนี้ก็ไม่ป้องพี่ทำอะไรไหนอ่ะ
อ่าวันนี้วันนี้ผมก็ไม่ได้โป่ง
เออพี่ก็ไม่ทำ
แต่ผมอะ บอกตรงเลยว่า คนอะไรอะขึ้นบ้านได้แต่มันดุบบับบุบบับถามหลอนไหมไม่ได้หลอน
ขึ้นบ้านไหนอ่ะ
ขึ้นบ้านด่านช้าง มาที่นี่
บ้านด่านช้างคือบ้านบ้านยกสูงใช่ไหม
บ้านผมบ้านผมบ้านผมใช่
บ้านยกสูงอ่ะ
ใช่ใช่
อ่าแล้วที่นี่อ่ะ
ที่นี่ นวม
เหมือนกัน
อ่ะเหมือนกัน
เวลาเรานอนมาที่นอนอะ
อ่าฮะ
รู้รู้สึก
มันไม่ โอ้โห ผมไม่ได้บ้าผมไม่ได้โง่
เออ เออ
ผมมีสติ
เออ แล้วรู้สึกบ่อยไหมอย่างเงี้ย
ไม่เนี่ยแหละสามสิ
ช่วงหลังเนี่ยบ่อยไหม
ช่วงหลังนี้ไม่มีเลย
มีแต่ช่วงที่ก่อนตอนที่เจอพี่
อ่ะอ่ะก่อนจะไปเนี่ยก่อนจะไปเนี่ยไม่มี
อ่า
ก่อนจะไปบ้านเนี่ย
อ่า
วันที่ผมบอกว่า
ที่พี่เออเออ
เอ้ยขอคุยกันหน่อย
เออแล้วแกไปแล้วนะ
อ่ะผมไปเลยไม่มี
อืม อืมแล้วมามีตอนไหน
โอ้โหช่วงหลัง
หลังจากนั้นมาแล้ว
หลังจากนั้นเลย
ไอ้ที่กระเพื่อมกระเพื่อมเนี่ยนะ
อ่ะฮะ
แล้วมีนอกจากกระ
ขึ้นบนบ้านรู้ป่ะทำไง
อ่า
สั่งไอ้ดักไอ้ไม้กระดานผมมันดังออดแอดอยู่แล้วบ้านเก่า
เออเวลาเดินใช่ไหม
อ่ะฮะก็
มันมีคนเดินหรือไง
ผม มันมีคนเดินแต่ไม่เห็นตัว
เหรอ
ผมถามว่า มันเป็นไปไม่ได้อะ
เออ ที่ไม่มีตัว
ใช่ ถามว่าผมหลุดหรือรั่ว
ตอนนั้นก็อยู่กับใครแม่อยู่กับใครอยู่บ้านบ้างอะ
แม่พ่อพี่ชายน้อง
แล้วเขารู้เรื่องไหม
ผมถามว่าเขาก็ไม่รู้เรื่อง แต่ผมอะ
ได้ยิน
ได้ยินแต่ผมไม่ได้หลุดนะ
เออเออเออรู้ก็ก็เล่าให้พี่ฟังเท่านั้นเนี่ยเออ
ผมไม่ได้หลุดนะ เออไม่หลุดแต่แอดแอดเข้ามาพูด
อืม อืม
มันเป็นไปได้ไหม
อืม
ไอ้เสื้อที่ว่า พรางตัว
ที่แบบที่แบบไม่เห็นตัวนะ
อ่าเป็นได้ไหม มีไหม
ไม่ ไม่รู้อ่ะมันมีแต่ในหนังนะมั้ง
อืม ทหารมีไหม
ไม่รู้เลยไม่เคยเป็น
ถึงว่า
แล้วเขาจะมาทำไมทหาร
ฮะ ผมไม่รู้สิแต่ผมถ้าถ้าผมผิดคิดผิดหรืออะไรผมขอโทษ
เออ เออเออ เออเออไม่เป็นไรก็เล่าให้พี่ฟังแค่นั้นแหละ
เออ ผมพูดว่าครับความพี่ของผมที่ว่าโดนนะ
เออ
พี่ไปจินตนาการเอาว่ามันเป็นไปได้ไหม
สมเหตุสมผลไหมเออโอเค
อ่า
ว่ามันสมเหตุสมผลไหม
ใช่
อืม
คำว่ารั่วมันไม่ใช่รั่วแบบนี้
เออเออ
พี่ เอาเข็มแทงผมอะ
เออ ใครเอาเข็มแทง
ผมไม่รู้ตัว ไม่เห็นตัว
แทงด้วย
แทงด้วยไอ้เข็มแทงเหมือนว่าให้ผมอยู่แบบอยู่ไม่ได้ที่เนี่ย
โดนที่นี่หรือโดนที่นู่น
ดูที่นี่ก่อนเลย
แล้วที่นู่นโดนไหม
ที่นู่นอะ
ด้านช้างอ่ะ
ไม่โดนแต่โดนเสียง
โดนโดนเสียงที่เนี่ยโดนแทงโดนเข็มแทงเหมือนเข็มแทง
ใช่ ใช่ ที่นี่ โดนโดนเข็มแทงยังไงก็ได้ทำยังไงก็ได้ไม่ให้เดินอยู่อ่ะ
เออเออ
ให้ไปอยู่นู่น
เออ
แล้ว อยู่ที่นู่น
ก็อีออสแอดอีก
เสียง
ไอที่เดินอะไรน่ะ
ลูก ลูก อ่ะมีมีมีออดแอด
อ่าแล้วมีเสียงอะไรอีก
มีเสียงลูกเต้าผมมีเสียงเมียผมมีเสียง มันสามารถที่ว่ามันรวมมุก
เสียงว่าไงอ่ะ
ว่าพ่อ
คุยกับเราเหรอ
ครับ ก็พ่อเลิกคือ
เออ
พ่อ
เออ
หนูนู่นนี่นั่น
เออ
นะ
เออ
แต่ผมตื่นขึ้นมาผมหลับเมื่อไหร่แล้ว
เออ
ผมไม่ถึงไม่ไม่ดูดก็ไม่หลับ
เออ อืม
ผมไม่รู้ว่าผมผมประสาทเสียหรือ
หรือมันเป็นเรื่องจริง
อ่า ผมไปตามเสียงนะ
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
มี
อะไรอีก
อยู่ที่นี่
อ่า
ผมโดนแบบนี้
อ่า
ผมไปอยู่ด่านช้างผมหนีนะ
อ่า อ่า
ผมไปหาเสียง ว่าอันไหนหนักกว่ากัน
เออ
ที่นี่หนักกว่า แต่ที่
หนักกว่าที่ด้านช้าง
หนักกว่าแต่ที่นู่นมันจะได้เสียง
อันนี้แรงกว่าที่ด้านช้าง
อันนี้แรงกว่า
อืม
สามารถมันทะลุกำแพงได้ด้วย
ทะลุกำแพงนี่หมายถึงเราเห็นตัวเลยไหม
ผมวับวับวับอ่ะ
เหรอ
อ่า
อืม
แต่ถามว่า ผมจำได้ทุกท่า
อืม
ตามทุกแบบ
แล้วเราได้ยินแบบนี้บ่อยไหมเห็นแบบเนี้ย
บ่อย
ถ้าอยู่ที่เนี้ย
ทุกอยู่ที่นี่
ถ้าไปนู่นล่ะ
ที่นู่นไม่โดนโดนในเสียง
โดนแต่แค่เสียงเดินอะไรอย่างเงี้ยนะ
โดนเสียงและโดนโวยวาย
และที่เสียงเดินบนไม้อะที่บอกเมื่อกี้อะ
อ่ะขึ้นทุกวัน
ทุกวันเหมือนกัน
ทุกวัน กินน้ำหอมจะมา